หนูจะไม่ค่อยบอกตารางงานแม่เท่าไหร่ว่าหนูทำอะไรอยู่ที่ไหนอะไรอย่างนี้บอกบ้างไม่บอกบ้างอ่ะหรือหรือไม่ถ้าเกิดแม่ถามอะไรหนูก็จะบอกไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยเอ้ยไม่ไม่ <laughs> อย่าเพิ่งพูดถึงคนคนนั้นนะคะโอเคเอาเป็นว่าบางทีก็พูดไม่รู้อะไรอย่างนั้นแล้วทีเนี้ยมันก็จะมีบางอันที่เราบอกเขาไปแล้วแต่เขาอะจำไม่ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้มีงานตอนเที่ยงนะเคลียร์ตารางให้ว่างนะได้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 คุยกันตกลงอย่างดีปุ๊บถึงเวลาวันถัดมามิไปไหนอะฉันก็ไปซื้อของอ้าวแล้วหนูอะไม่ไปส่งเหรอ ส่งไหน อะไร ยังไง ฉันนัดเพื่อนไว้เดี๋ยวฉันไปกินข้าว คุยกันไว้แล้วไง ก็เดี๋ยวมีไปส่งหนู ไม่มีคนไปส่ง ไปยากนะ ไม่เคยบอก เธอไม่เคยบอกฉันเลย เธอไม่ได้บอก บอกแล้ว บอกแล้วจริงๆ ไม่ มิวอย่ามั่ว มิวไม่เคยบอกแม่ มิวไม่ได้บอกแม่ เวลาขับรถไม่บอกชื่อแม่ ไม่เอา ไม่ชอบให้แบบว่าคนรู้ว่าครอบครัวคือผู้ใด คนรู้หมดเลย แม่ proud to present มาก Hello I'm music mommy อะไรอย่างเงี้ย หนูแบบ มี มีอ่ะแบบไปเปิดเผยเขาไม่อยากให้คนรู้ ไม่ได้เปิดเผย ไม่ได้เปิดเผย แต่ทุกคนรู้จากแม่หนูหมดแล้วนะ ไม่ได้เปิดเผย ไม่ได้เปิดเผย เนี่ย เป็นคนอย่างนี้ เออ มีเด็ดตีเลย แล้วหนูไฟกับมีบ่อยมาก มีอย่าไปให้เขารู้ อย่าไปให้เขารู้ ฉันไม่ได้ตั้งใจให้เขารู้ <laughs> มีเป็นคนอย่างเงี้ย เออ แบบไปงานจับมืออย่างเงี้ย แบบว่าไม่รู้ว่าวันนั้นคิดอะไรอยู่ มาจับมือหนู มีมาจับมือหนู เดินเข้าเลนมาพร้อมรอยยิ้มแบบ ฮัลโหล อะไรอย่างเงี้ย หนู มาทำไม มาทำไม งง จับที่บ้านไม่พอเหรอ คิดถึงมิว เอาห่างกันหนึ่งวิไม่ได้ งง ลูกมาทำงานเข้ามาจับมือ มีอ่ะ ตลกมาก จริง มีความแบบว่ายิ้มมา โหใครไม่รู้นี่ก็คือแย่แล้ว มีการบอก เขารู้จักก็รู้จัก รู้จักสิแม่มาอย่างเงี้ย แต่เขามาให้ครั้งเดียวนะ เขาเหมือนแบบอยากมาแบบสัมผัสประสบการณ์อะไรอย่างนั้นมั้ง แต่หนูก็ไม่เข้าใจ feeling เหมือนกัน คือเป็นแค่แบบว่า only one อะ เป็นแค่บุคคลเดียวเท่านั้นที่จะมาจับมือได้ แล้วก็แบบได้ feeling แบบแม่มาจับมือลูกอะ ได้แค่คนเดียวจริงๆอะ แล้วเหมือนแบบว่า ก็คือคนอื่นก็คงแบบไม่ได้ feeling เนี้ย เออ มีไปหาใครบ้างหนูก็อยากรู้เหมือนกัน ตอนนั้นแบบว่ามีการแบบมาคุยกับมีใช่ไหม มีก็แบบว่า เนี่ยเขาน่าอยากไปจับมือลีนะ อยากไปจับมือลีนะ เอาอะยังไง <laughs> ไม่พอ ไม่พอ ใช่ ป่านนี้แม่คือไอโคเคโคเคกแล้วนะ จริง แล้วเวลาแบบว่า เออ แล้วหนู แล้วตอนนั้นแบบว่าขับรถ ขับรถด้วยกัน แล้วแบบ feel คุณแม่ก็ขับเป็น แบบว่าพอลูกขับเป็นแม่ก็แบบว่า ไฟกันบนรถ อันนี้ว่าขับอย่างนี้มาหนูก็แบบ เอ้ามันทำไมมันถึงขับแบบนี้ไม่ได้ มีก็ หืม ฉันขับมานาน ฉันรู้ดี อะไรอย่างเงี้ย จริง จริง เวลาทะเลาะกับแม่ ชอบแบบอะแล้วก็เรื่องนี้ เรื่องที่ว่าเคยพูดหรือเปล่า สมมุติแบบว่าหนูแบบบางทีหนูจะไม่ยอมบอกตาราง ตารางงานแม่ค่ะ หนูจะไม่ค่อยบอกตารางงานแม่เท่าไหร่ว่าหนูทำอะไรอยู่ที่ไหนอะไรอย่างนี้ บอกบ้างไม่บอกบ้างอะหรือหรือไม่ถ้าเกิดแม่ถามอะไรหนูก็จะบอกไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยเอ้ยไม่ไม่ <laughs> อย่าเพิ่งพูดถึงคนคนนั้นนะคะ โอเค เอาเป็นว่าบางทีก็พูดไม่รู้อะไรอย่างนั้น แล้วทีเนี้ยมันก็จะมีบางอันที่เราบอกเขาไปแล้ว แต่เขาอะจำไม่ได้ หนูอะบอกไปแล้วจริงๆ อย่างเช่นแบบว่าหนูบอกว่า เออมีพรุ่งนี้อะมีงานตอนหกโมงนะ เดี๋ยวมีไปส่งหน่อยนะ เอออะไรอย่างเงี้ย หรือไม่ก็แบบบอกว่า เออตอนเที่ยงก็ได้ เดี๋ยวพรุ่งนี้มีงานตอนเที่ยงนะ เคลียร์ตารางให้ว่างนะ ได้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  คุยกันตกลงอย่างดีปุ๊บ ถึงเวลาวันถัดมา มีไปไหนอะ ฉันก็ไปซื้อของ อ้าว แล้วหนูอะ ไม่ไปส่งเหรอ ส่งไหน อะไร ยังไง ฉันนัดเพื่อนไว้เดี๋ยวฉันไปกินข้าว คุยกันไว้แล้วไง ก็เดี๋ยวมีไปส่งหนู ไม่มีคนไปส่ง ไปยากนะ ไม่เคยบอก เธอไม่เคยบอกฉันเลย เธอไม่ได้บอก บอกแล้ว บอกแล้วจริงๆ ไม่ มิวอย่ามั่ว มิวไม่เคยบอกแม่ มิวไม่ได้บอกแม่ อย่างเงี้ย หนูก็แบบ หนูบอกแล้วแม่ เธออย่าเถียง เธอไม่ได้บอกฉัน หนูบอกแล้วแม่ หนูบอกแล้วจริงๆ เธอไม่ได้บอกฉันแล้วเนี่ย ฉันต้องจัดตารางใหม่ ฉันจัดตารางเอาไว้แล้ว แล้วฉันจะทำยังไงอะไร หนูก็แบบ ก็หนูบอกแล้ว เออใช่อย่างเงี้ย แล้วหนูแบบแบกของเงี้ย หนูจะให้หนูไปยังไงอ่ะ อ๋อ จอดรถไม่ได้ เอารถไปไม่ได้ แล้วหนูแบบเถียงกับมีบอกแบบบ่อยมากเรื่องเนี้ย ฉันบอกเธอแล้ว บอกไปแล้วมี เธอไม่เคยบอกฉันเลย ปกติเธอก็ไม่เคยบอกอะไรฉันเลยแพรว่า ตารางงานเธอฉันก็ไม่รู้ด่ามาเฉย ตารางงานเธอฉันก็ไม่รู้ ฉันไม่รู้เลย เธอไม่ได้บอกฉัน ไม่เป็นไร โทรศัพท์มีเรียกแกร็บก็ได้จบ หนูก็แบบพยายามแบบว่า โอเค โอเค ไม่เป็นไร ไม่ได้บอกเอง โอเค ไม่คุยแล้ว ไม่คุยแล้ว ไม่ ไม่ใช่เธออะไร เธอไม่บอกฉันจริง อย่ามาทำแบบนี้มันไม่น่ารักอะไรอย่างเงี้ย เออ เธออย่าเถียงคำนี้ เธออย่าเถียง นี่แหละ แล้วก็นี่เหมือนกัน เปิดประตู บางทีแบบว่าแบกของกลับห้องเยอะมาก ของก็ก็แบบไม่มีมือแบบว่าหยิบโทรศัพท์เงี้ย คือของมันหนักมาก มีก็แบบว่าเหมือนมีอ่ะชอบแบบว่าเมาส์กับเพื่อน เมาส์เก่ง เมาส์เก่งมาก แล้วแบบงงมาก ประตูห้องกับประตูแบบว่าอันเนี้ยไม่ได้ไกลกันเลยนะ แต่แม่ไม่ได้ยินเคาะประตู แล้วแบบว่าเคาะเคาะนานมาก จนหนูแบบว่าต้องวางของทั้งหมดอะแล้วนั่งลงอะ พัก ถึงจะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วก็ อยู่ไหนยังไงเด้ แล้วมีก็แบบอ่ะ ฮัลโหลมาแล้วเหรอฮัลโหลฮัลโหลมาแล้วเหรอไม่รู้สึกผิดไม่รู้สึกผิดเลยลูกนั่งอยู่ด้านหน้าสามสิบนาที แม่ไม่ได้ยิน ใช่หนูแพ้ลูกบิดค่ะไม่ยอมจับเราเล่นเราเล่น พูดได้แม่ไม่อยู่อยู่หอ ถ้าเกิดอยู่ที่นั่นมีก็แบบ น้องละต่างฉันจัดที่ไว้ให้แล้วไปเลย เออมีไม่ให้เข้าแล้วนะ จริงแม่เมาเก่งมากค่ะ จริง เมื่อก่อนเคยเล่าหรือยัง ว่า ตอนนั้นแบบว่าจะมีกงแล้วแบบมีชอบพาไปหากง แล้วเป็น feel ที่แบบว่าเมื่อก่อนมีจะตีแบบว่าใช้ไม้แขวนเสื้อตีใช่ไหมแต่มีไม่ได้ตีแบบไม่มีเหตุผลนะเขาจะบอกเหตุผลเสมอว่าเขาตีเพราะอะไรอะไรอย่างนั้น ทีเนี้ยตอนเด็กก็แบบว่ากงใจดีชอบไปหากงแบบชอบไปแบบโงกงกงอะไรอย่างนั้นไงพอตอนนั้นอ่ะแม่พาไปหากงก็รีบวิ่งไปหากงเลยนะ คุณกงสวัสดีค่ะยังไง โน่นนี่นั่น ก็บอกว่าแบบเนี่ยโดนตีแบบไปฟ้องไปฟ้องกงแบบแม่ตีแม่ตีอะไรอย่างเงี้ยน่ะ กงก็เลยบอกก็แบบ เออแบบเอออย่าไปตีลูกไปตีเขาทำไม เขาเจ็บนะรู้ไหมเนี่ยเออ แล้วปกติใช้อะไรตี แม่ก็แบบ ใช้ไม้แขวนเสื้อค่ะใช้ไม้แขวนเสื้อตี ไม้แขวนเสื้อตีเหรอ ไม่ได้ มันเป็นรอยแดงมันเจ็บนะเนี่ยอย่างเงี้ยหนูก็แบบเกาะอยู่แล้ว เจ็บมากอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้กงก็เลยบอกว่า เวลาตีอ่ะเขาไม่ให้ใช้ไม้แขวนเสื้อ เขาให้ใช้มือมันไวกว่า แบบฮะแบบอะไรนะ <laughs> กงมันไวกว่า มันตีเนี่ยมันฟาดเนี่ยกะน้ำหนักได้ไหมแขวนเสื้อมันไม่พอดีใช้มือเลย <laughs> โอ้ยแบบองกง ไม่ได้ไม่ได้เข้าแบบว่าไม่ได้เข้าข้างหนูเลยใช้มือ แต่สุดท้ายจำไม่ได้ว่าแม่เปลี่ยนหรือเปล่า ไม่ถามต่อตอนนั้นแบบว่าแม่มาเล่าให้ฟังก็เลยแบบว่าอ่ะไม่ถามต่อ เดี๋ยวรับรู้เดี๋ยวจำได้จำไม่ได้ดีแล้วอืม จริง คุณกงอ่ะ คือแบบว่า the best ของทุกสิ่งค่ะ งงมากมีเรื่องพีๆกับกงเยอะ ใช่กงเป็น imposter เหมือนแบบ โดดลงท่อต่อหน้าต่อตาอ้าว แล้วณโมเมนต์นั้นคือไม่มีใครช่วยหนูได้อะ เกาะเกาะกงอยู่แบบปล่อยมือเลยเฮ้ ไม่รู้จักกันจ้าใครนี่ อืมกงถือว่าสอนดีกะน้ำหนักได้พอดี ใช่พ่อ โมเมนต์พ่อปกติพ่อแบบว่าเป็นคนใจเย็นแบบเป็นเหมือนน้ำเย็นอะแบบว่าเย็นแบบเย็นมากงงพ่อกับแม่เหมือนแบบว่าสลับฝั่งกันปกติเขาจะต้องแบบว่าตายแบบชิวๆสายบวกๆใช่ไหมแล้วแบบแม่ก็ต้องแบบนะยังไงลูกแกไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะแล้วพ่อกับแม่หนูคือสลับกันคือสลับขั้วกันเลยพ่อแบบพ่อมิวอย่างนี้ไม่ได้มามิวใจเย็นอะไรอย่างเงี้ยส่วนแม่แบบว่ายังไงยังไงยังไงเอ๊ะสายบวกใช่ ก็งงเหมือนกัน เวลาอยู่ด้วยกันใช่ไหมแบบบางทีพ่อก็แบบนั่งอยู่เฉยๆเฮ้ ยิ้มเฮ้ ส่วนแม่ โอ้โหเมาเก่งมาก ใครใจดีกว่าเหรอไม่รู้อะเพราะว่าจริงๆพ่อขี้เป็นห่วงขี้เป็นห่วงมากแม่ถือว่าใจดีกว่าแบบว่าในเรื่องหลายๆเรื่องแม่ก็จะแบบโอเคเข้าใจอะไรอย่างเงี้ยนะอย่างเช่นแบบเรื่องไปดำน้ำอย่างเงี้ยแม่ก็แบบไปดำเหรออ๋อได้ได้ได้ไปด้วยกันอะไรเงี้ยแล้วคุณแม่ก็ไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่คุณพ่อก็คือ ไปดำน้ำเหรอ ที่ไหน ลึกเท่าไหร่ ยังไง ยังไงมีข้าวกินไหม อยู่บนทะเล oh no ดำยังไงดำแท้ง oh no คุณพ่อเป็นแบบอย่างเงี้ยเป็นแบบว่าเป็นสายแบบ ตื่นเต้นเกินไปอะไรอย่างเงี้ยใช่คุณพ่อแบบว่า คุณพ่อขี้เป็นห่วงมากค่ะ ก็คือใจหายใจคว่ำตอนนั้นแบบขึ้นเรือไปก็แบบทักมาในไลน์กลุ่ม มิวเป็นไงบ้างมิวทำอะไรอยู่มิวโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยแหละก็เลยส่งคลิปดำน้ำให้ดูโอ้เจ๋ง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 แต่ก็รู้แหละว่าเป็นห่วงอยู่อืม คุณพ่อแบบว่าคุณพ่อจะแบบเสียงแบบ น้ำเนิบชิวๆอะไรอย่างเงี้ยแหละ มีก็จะเป็นแบบว่า ไม่ต้องห่วงมันมันดำได้โอเคมิวอย่าจับฉลามกินโอเคไหม ถ้าเจอฉลามก็ เงียบๆอย่างนี้เลยอะไรอย่างเงี้ย ไฟไฟเลยไฟเลยอะไรอย่างเงี้ย ไม่เป็นไรพ่อกับแม่ไม่ค่อยดูไลฟ์ค่ะ <laughs> พูดได้ นี้ไปดำ snorkel ที่เป็นแบบว่าบุ้ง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 แบบอย่างนั้นนะ มีแบบว่าถามมาว่าแบบ มิวใส่เสื้อชูชีพยังไงทำไมแม่ใส่แล้วมันหมุนเป็นวงกลมเลยอะไรอย่างเงี้ยหนูว่าฮะใส่อะไรนะใส่เสื้อชูชีพมันหมุนไง หนูก็แบบไม่รู้หนูก็ใส่แล้วหมุนเหมือนกัน แม่แค่มันบน
ไรแม้ว่าความเป็นจริงในหัวใจฉันจะทรมานแต่ยินดีจะยอมรับมัน ไม่เป็นไรฉันคิดถึงความสุขของเธอก่อนจะไม่ครอบครองไม่เรียกร้องใดๆนอกจากขอให้เธอโชคดี